โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Gapper Channel นะครับ กับเกม GTA SAN Online นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวประเทศเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้ สี่ห้า วันนะฮะ ก็ประเทศเปิดใหม่มีของแจกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะ ของแจกก็จะมีเอ่อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนี่กับหน้าหน้าไอคอนกระเป๋าก็จะประมาณนี้นะฮะก็อันดับแรกเลยของแจกก็ตามนี้เลยครับ บัตรเด็กใหม่พิซซ่าสิบโทรศัพท์หนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าสิบบัตรประชาชนนี้ต้องไปทำข้างๆนะฮะส่วนปลาหมึกนี้ก็อ่าต้องไปเก็บเอานะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วระยะหนึ่งอ่าโอเค เดี๋ยวไปดูระบบต่อไปกันเลยเดี๋ยวอันดับขอเช็คก่อนนะ เช็คระบบแป๊บหนึ่งอ่าอันดับต่อไปเดี๋ยวขอเช็คระบบแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดใหม่เลยอันนี้นิดหนึ่งนะฮะก็นะอ่าปัดมันก็จะเป็นเหมือนแบบไอ้นี่ครับอ่าผู้ไอเทมผู้เล่นใหม่ก็คือเหมือนแบบของ The Sim อะอะไรประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้มันน่าจะบั๊กอยู่มันเลยกดไม่ได้นะฮะก็ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่า โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะโทรศัพท์มันบั๊กเหมือนกันนะฮะก็ตอนนี้ประเทศเพิ่งเปิดใหม่มันยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ยังมีบั๊กมีอะไรอยู่เหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงจุดอื่นดีกว่า ขอเช็คอีกรอบหนึ่งว่าหายยัง โอเค แสดงว่ามันยังบั๊กอยู่นะฮะก็ให้เราพิมพ์แก้บั๊กไปนะฮะก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพิมพ์แก้บั๊กตามนี้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แต่ระบบน่าจะยังไม่เข้าเพราะว่าหนึ่งอ่าประเทศเพิ่งเปิดใหม่ระบบยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอเคต่อไปนะฮะก็มันจะมีอ่าข้างหน้านะครับก็เดี๋ยวเราจะไปตรงที่อ่า เอ็น พี ซี กันนะฮะเพราะว่าตรง เอ็น พี ซี เนี่ยจะมีการสำหรับผู้ผู้เล่นใหม่เลยนะที่แบบยังไม่รู้กฎของประเทศนะฮะก็มาตรง เอ็น พี ซี ตรงนี้ได้แล้วกด N นะฮะเพื่อเปิดดูข่าวสารข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับกฎและระบบต่างๆของประเทศนะฮะก็จะตามนี้เลยแล้วกันโอเคต่อไปนะฮะก็อ้ออีกอย่างหนึ่งที่จะลืมบอกไปไม่ได้คือผู้เล่นใหม่นะครับจะได้รถหนึ่งคันนะฮะเป็นรถกระบะนะฮะ ก็เป็นกระบะเอ่อน่าจะของ Ford มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นรถออฟเอ่อออฟโรดอะ เนี่ย เป็นรถ mod นะฮะของประเทศนะฮะก็จะมีนู่นนี่มี ระบบทุกอย่างก็จะเหมือนใน FiveM หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มีระบบสตาร์ทรถล็อกรถเปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังไฟท้ายอะไรได้หมดเลย โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอ ดูแผนที่ก่อน อันดับแรกเลยเราจะไปงานใกล้ๆหรือว่าจะไปสถานที่ทั่วไปก็ได้ นี่ครับสถานที่ทั่วไปก็จะประมาณนี้ ก็คือเลื่อนมีให้เยอะมากมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานถูกกฎหมายก็มีให้งานเยอะมาก ส่วนงานดำนะครับก็ จะไปดูใน Discord เอานะครับผมจะไม่สปอยนะ อันดับแรกเลยงานที่ใกล้ที่สุดเลยละกันก็จะเป็นงานเอ่อเก็บปลาหมึกคือถ้าใครที่เล่นจากประเทศอื่นมาก็จะรู้ว่า ตรงจุดที่ผมจะไปเป็นจุดที่ว่างานเก็บหอยของหลายๆประเทศแต่เป็นประเทศนี้จะเป็นงานเก็บปลาหมึกนะฮะ จะอยู่ตรงใกล้จุด เกิดผู้เล่นใหม่หมดเลย ก็อาจจะ ทางอาจจะไอ้นี่นิดหน่อย ต้องขออภัยด้วย <laughs> นะครับก็ เนี่ยงานเก็บปลาหมึกก็จะอยู่ใกล้ๆเลยเห็นไหม ขี่มานิดเดียวครับผมห่างจากจุดเกิดผู้เล่นใหม่มานิดเดียวก็คือ พูดง่ายๆว่าอยู่ใกล้มากเป็นงานที่เก็บง่าย แล้วก็อีกอย่างนะครับ งานเนี้ยมันเป็นงานที่แบบว่า ไม่มี cooldown เราสามารถ กดได้เรื่อยๆเลย เก็บได้เรื่อยๆไม่มี cooldown เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆรอรอเก็บไปเลยครับผม เนี่ย จะไม่มี cooldown มันจะเก็บได้ตลอด เก็บกันยาวๆโอเค แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูงานต่อไปนะฮะก็งานมันมีเยอะนะให้ทำอ่ะ มีให้เลือกทำเยอะมากแต่งานต่อไปที่เราจะไปคืองานเก็บทุเรียนนะฮะ คิดว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นงานที่แปลกใหม่ หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะบางประเทศก็มีบางประเทศก็ไม่มี อันนี้คือเราจะไปงานเก็บทุเรียนกันดีกว่าเพราะว่า ดูแล้วอ่ะมันน่าจะเก็บง่ายสุดหรือเปล่า มันเก็บระบบเก็บก็คือเหมือนกันหมดเลย โอเคเดี๋ยวมาร์คเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอเรียกรถแป๊บนึงนะ กดไม่ค่อยติด เพราะว่ามันแบบ น่าจะเป็นที่เน็ตผมด้วยนะ เน็ตมันไม่ค่อยดี ก็เลยทำให้เกิดแบบกดแล้วมันไม่ค่อยติดบ้าง บั๊กบ้างอะไรบ้าง โอเค มาละ เหมือนเดิมครับผม กดขึ้นรถ เวลาเราเก็บรถแล้วเราเรียกรถมาเนี่ย เราต้องกดสตาร์ทรถทุกครั้งนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่สตาร์ทรถ มันเหมือน เหมือนใน FiveM อะ ถ้าไม่สตาร์ทมันก็ไม่ติดอะไรประมาณเนี้ย อยากให้ทุกคนได้มาลองเล่นดูนะ เกมเนี้ย อ่า เป็น ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่น FiveM แต่ ไม่มีคอมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะว่า GTA SAN ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกัน ก็คือมี story เดือดๆ มีนู่นมีนี่เราสามารถ เล่นได้หลายแบบมาก เราไปกันดีกว่า เราจะไปที่งาน เก็บทุเรียนนะฮะ ก็อยากจะให้ดูนะว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็อ้อเดี๋ยวผมจะเปิด แผนที่ให้ดูนะครับ แผนที่แมปนี้ของ mod ประเทศนี้นะฮะว่าเป็นแบบไหน แล้วก็ จะบอกว่า งานที่นี่คือแบบก็เงินเงินของประเทศนี้มันก็ไม่ได้แบบว่า เวอร์เกินไปหรือว่าอะไรเกินไปนะฮะ ก็ ถือว่าเงินเงินก็ไม่ได้เฟ้อมาก คือแบบฝืดเลยแหละ ไม่เฟ้ออะแต่ฝืด ว่าหนึ่งคือแบบของมันก็ราคา คือแบบราคาไม่ได้เฟ้อจนแบบเหมือนประเทศบางบางประเทศที่เคยทำแล้วก็ปิดไป จะไม่เอ่ยเอ่ยชื่อนะ เพราะว่าบางประประเทศที่ผมบอกนี่คือแบบ มันเฟ้อมาก เฟ้อชนิดที่ว่าผู้เล่นใหม่คือเข้ามาได้เงินสามล้านสี่ล้านอย่างเงี้ย เงินแดงอีกอะไรอีก มันมันเยอะเกินไปคือแบบอันนั้นคือเฟ้อมาก แต่อันนี้คือแบบกำลังดีเลยคือแบบไม่เฟ้อเกินไป ก็นะฮะ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ แต่ นี่ผมแนะนำเลย ถ้าใครเล่นเหินสายเหินนะ ตรงนั้นเลย มันจะเป็นจุดเหินอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน สำหรับใครที่ชอบสายเหินหนีตำรวจตึงๆอะไรอย่างเงี้ย อยากเจอตำรวจตึงๆ ผมแนะนำเลยนะ เล่นเหินตรงนี้ก็ได้นะ แต่รถต้องแรงหน่อย ถ้ารถไม่แรงมันเล่นไม่ได้ไง เหินตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะพาลัดเลาะ เข้าป่า ว่าทางทางจริงๆอ่ะคือมันต้องไปทางล่างไง แต่ว่า อันนี้คือผมพลาดไง เลย จะเลาะไปทางนี้แทน ใกล้ถึงแล้ว ก็เป็นงานเก็บทุเรียนคือแบบบางประเทศก็มีบางประเทศก็ไม่มีนะงานเนี้ย เหมือนหลายๆประเทศที่ผมได้ลองไปอ่ะ คือบางประเทศก็มีบางประเทศก็ไม่มี แต่ขออนุญาตเอารถไปเก็บก่อน โอเค ผมชอบนะ เอกลักษณ์อะ คือแบบ ปุ่มทุกอย่างคือมันมีเป็นรูป เอ่อ อะไรนะ รูปเป็นโลโก้ของประเทศอย่างเงี้ย คือมัน มันเจ๋งนะ เพราะว่าบางประเทศมันไม่มีนะ โลโก้แบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม โดยที่ปุ่มมือมันจะมีโลโก้ของประเทศอยู่นะ เวลาเรากดเดินอะ แล้วก็ อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรากดลองฟาร์มดูนะ อันนี้คือบั๊กนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ พอเรากดอย่างเงี้ย กดเร็วเกินไปแล้ว คือแบบตัวละครมันบั๊กด้วย บวกกับถ้าเก็บมันไม่มานะ คือมันจะยืน ยืนอย่างนี้เลยถ้าเก็บอะ แล้วก็นะฮะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว ก็จะได้ทุเรียนมาประมาณนี้ตามหน้านี้เลย อ่า ที่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแผนที่ นี่ แผนที่ก็จะประมาณนี้ จุด จุดทำงานทุเรียนก็อยู่ประมาณนี้ โอเค ตามนี้เลย แผนที่ ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะ สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ บางประเทศไม่มีเลยนะ มอดแผนที่อะไรอย่างเงี้ย โอเค เก็บอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูงานต่อไปกันเลยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราจะไปงานต่อไปกันดีกว่า คือเราจะไปที่เหมืองนะ ไม่รู้ว่าประเทศนี้ต้องเหมือนประเทศอื่นหรือเปล่าที่เราต้อง ซื้อของ แต่ประเทศอื่นส่วนมากก็ไปถึงเหมืองก็ไอขุดได้เลยนะ แต่ว่า ประเทศนี้ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันก่อน ว่าได้หรือเปล่า ไปกันเลย ก็ขับตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ ตามทางก็ระวังด้วยนะครับ ว่าตรงเนี้ยมัน มันบั๊กแล้วมันแบบมองยากมากเห็นไหม มันมีเสาด้วยแล้วมันมองยาก มันทำให้ขับยากมากเลยตรงเนี้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยนะ เลี้ยวซ้ายตาม ตามทางไปเลย ถ้าติด ติดบั๊ก ขึ้นเรียบร้อย ถ้าหนีนี่น่าจะโดนจับแหละ ไม่น่าจะรอด หนีไม่น่าจะหลุด ถ้าขับอย่างนี้ เหมืองก็ยังอยู่ที่เก่านะครับ แต่แค่มันมองหายากมาก เหมืองมองยากมากนะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆ คือแบบมันบั๊กบั๊กเยอะมากอะ คิดว่านะ เหมืองเหมือนกันหมดแหละ แต่ว่าผมดูแล้วอะ เหมืองอันเนี้ยคือแบบมันก็ยังมีจุดบั๊กอยู่นะ ก็อยากให้ทางแอดมินแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะ เรื่องบั๊กเรื่องอะไรพวกนี้ที่เหมืองอะ เพราะว่า มีบางทีเราขุดๆแล้วอะ คิดว่าน่าจะ มีบั๊กมีหลุดมีนู่นนี่นั่น ชนอีกแล้ว ชนจนรถพังหมดแล้วอะ เออชนจนรถพังหมดแล้วอะ สภาพรถดูไม่ได้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอารถเก็บก่อนแล้วกัน อ่า ตรงข้างหน้า ตรงข้างหน้า เดี๋ยวขออนุญาตเอารถเก็บก่อนแป๊บนึง โอเค หลุดครับ เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บนึงนะ ตามนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ ก็ประเทศตามนี้เลยแล้วกัน ตามรูปโปรไฟล์แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้ง อ่า ลิงก์ Discord ไว้ให้นะฮะ ขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด ปิด อ่า หน้าใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า มันต้องใช้รหัส เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ยังมีการหลุดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ เข้าใจแหละ ก็เลื่อนหาดูแล้ว เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ต้องซื้อหรือว่าอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอลองเช็คดูก่อนนะ ขอวิ่งหาเหมืองแป๊บนึง ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน แต่ที่รู้ๆอะ ตรงเนี้ย เวลาเราขุดเหมืองเสร็จอะ เราต้องขึ้นมาบนนี้นะ ขึ้นมาตรงจุด process นะ แต่เดี๋ยวขอหาเหมืองแป๊บนึงนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ลองเช็คก่อน เพราะว่าบาง บางประเทศคือเขาบอกบางประเทศมันไม่ได้บอกเลยนะ ว่าเหมืองอยู่ อ่า จุดขุดเหมืองอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ขอวิ่งหาแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูตรงจุด process ก่อนดีกว่าถ้างั้น มันน่าจะ ง่ายกว่า อธิบายง่ายกว่า นี่เลย จุด process ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ เราสามารถขึ้นมา process ได้เลย และเราสามารถเอาไปตีอาวุธได้ เอาไป craft ได้นะฮะ หรือว่าเราจะเอาไปขายได้ ขายก็ได้ เดี๋ยวเราลองวิ่งหาแร่ดูสักหน่อยก่อน เพื่อจะเจอ เพื่อจะเจอ คิดว่านะ คิดว่าจะเจอนะ เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ศพวัวมาอยู่อะไรตรงนี้ <laughs> เนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าศพวัวมาอยู่อะไรตรงนี้ มันไม่ ไม่น่าใช่ น่าจะบั๊กแล้วแหละ เพราะว่า คิดว่าน่าจะบั๊กนะ เพราะว่าไม่ ศพวัวไม่น่าจะมาอยู่ตรง ตรงจุดนี้ได้ในเหมืองแร่ได้ไง เพราะว่ามันคนละทางกันเลยนะ งานฆ่าวัวกับไอ้ตรงเหมืองแร่เนี่ย แต่เราลองวิ่งหาอีกสักหน่อยละกัน น่าจะใช่ ตรงนี้ใช่หรือเปล่า นี่ไง มันเขียนว่าแร่อยู่ แต่คิดว่าน่าจะขุดไม่ได้ อ่า ใช่ มันต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อน แล้วเราค่อยมาขุด เดี๋ยวเราลองเสิร์ชหาดู ไปที่สถานที่นะฮะ แล้วเราลองหาคำว่าร้านอุปกรณ์ดูนะฮะ ร้านอุปกรณ์น่าจะอันนี้แน่นอนเลย นี่ไง ร้านขายอุปกรณ์ น่าจะใช่อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนโอเค น่าจะอันนี้แหละครับ ต่อไปเราก็จะไปเบิกรถแล้วก็จะไปร้านอุปกรณ์กันเลย เดี๋ยวเราดูในแผนที่แป๊บหนึ่งนะ โอเค สตาร์ทรถ ไปกันได้ <laughs> ตามแผนที่เลยนะฮะ ร้านอุปกรณ์ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะกับเหมืองอะ คิดว่าไม่น่าไกลมากกับเหมือง เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ถ้ายังไงเดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะ เดี๋ยวขอตัดภาพแป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ มีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่า เอ่อ มันมีการเด้งกันเกิดขึ้น ทำให้เราต้องมา mark ใหม่นะฮะ พอดีว่าเซิร์ฟยังไม่ค่อยเสถียรดีเท่าไหร่นะฮะ เราจะไปลุยกันต่อ โอเค เป้าหมายเราเหมือนเดิมครับ คือเราจะไปที่ร้านขายอุปกรณ์เหมือนเดิม เพื่อที่จะไปซื้อ เราจะไปดูราคาก่อนว่า ถ้าซื้อมันประมาณเท่าไหร่ เพราะแต่ละที่มันราคาไม่เท่ากัน เหมือนบางประเทศราคาอยู่ที่ขุดแร่บางประเทศนะ เหมือนประเทศเก่าที่ผมเคยเล่นมานะ สามหมื่น สี่หมื่น แต่บางประเทศคือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไง บางประเทศเราเราขุดได้เลยไง เหมือนประเทศล่าสุดที่ผมเล่นก็จะ ประเทศล่าสุดถ้าจำไม่ผิดคือเราสามารถขุดได้เลยไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ขุดแร่ แต่ประเทศนี้คือแบบต้องไปซื้อที่ขุดแร่ เออ เจ๋งแปลก แต่ก็ไม่ได้แปลกมาก เพราะว่ามันก็มีหลายประเทศที่ทำแบบนี้ บางประเทศเท่านั้นแหละที่คือแบบ อ่า ผู้เล่นบางคนอยากขุดเหมือง อยากขุดแร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีแบบไม่ได้ฟาร์มเก่งอะไรอย่างนั้น คือแบบไม่ได้ฟาร์มหาเงินเพื่อจะ อ่า ไปซื้อเงิน เอาเงินไปซื้อที่ขุดแร่ไง บางประเทศคือแบบแพงเกิน ก็นะฮะ ก็ใกล้ถึงแล้วโอเค เดี๋ยวขอวนหาแป๊บหนึ่งนะ ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็เพิ่งเข้าประเทศนี้วันแรกอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอมองหาแป๊บหนึ่ง อ่า ในซอยนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เดี๋ยวขอลองหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองหา จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะ หาใน จี พี เอส แป๊บหนึ่งว่าร้านมันอยู่ตรงไหน ว่ามันขึ้นแค่ว่า อ่า เนี่ย สี่สิบสาม เมตรเองเนี่ย ใช่ ด้านหลัง ร้านขายอุปกรณ์อยู่ด้านหลังพอดีเลย นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราทำการล็อกรถ ดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถอะไรเรียบร้อยนะครับ กันเผื่อมีคนมาขโมยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยว อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง ทางนี้ โอเคครับ กด N เพื่อดูนะฮะ แล้วโห ราคา หกพัน ที่ขุดแร่ หกพัน บูปิน สามพัน มีค่าวัวอีก สามพัน โอ้โห ก็แพงอยู่นะ ผมว่าก็แพง แพงใน แต่ก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่ดูแล้วอ่ะ ก็ถ้าใครอยากทำเหมืองแร่คือ คุณต้องไอ้นี่ทันทีเลยเนี่ย เอา เอาบั๊ก แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันบั๊ก บั๊กเข้าบั๊กออกแป๊บหนึ่ง โอเค ใช้พิมพ์ทับดีกว่า แต่เราพิมพ์ทับเอาแล้วกันนะครับ ใครที่แบบลดล็อกนะฮะ แล้วคือมันปลดไม่ได้ให้พิมพ์คำว่า ทับ L O C K นะฮะ เพื่อจะปลดล็อก โอเค ปลดล็อกแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นรถไป ไป ต่อไปเดี๋ยวเราเอาของไปขายกันก่อนดีกว่า คิดว่าน่าจะมีขายนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดหลักเมืองเลยนะฮะ ตลาดหลักของเมืองของประเทศเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค สตาร์ทรถก่อน แล้วก็ไปกันเลยดีกว่า จุดขาย จุดขายของนะฮะ คิดอยู่ตรง อ่า ตรงข้ามกับ อ่า โรงพยาบาลนะฮะ ก็ใครที่เล่น จี ที เอ มาก็น่าจะเข้าใจนะครับ จี ที เอ Online เนี่ย ว่าจุดขายจะอยู่ตรงตลาด ตลาดเนี่ย คืออยู่ติดกับโรงพยาบาล เดี๋ยว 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 เอ้ย ดิฟ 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 แป๊บหนึ่ง รถมันแรง รถผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลนะ ก็ถือว่าเร็ว เร็วในระดับหนึ่งไม่เร็วมาก อ่า ของโดเนทก็มีนะ ใครที่คนไหนที่สนใจนะฮะ ก็ของโดเนทก็มีประเทศนี้ของโดเนทก็มี ก็ราคาไม่แพงนะฮะ ถ้าใครสนใจโดเนทหรือสนับสนุนเซิร์ฟ เซิร์ฟหรือประเทศ ผมแนะนำเลยนะ แนะนำโดเนทอะไรก็ได้ เอ่อ มันก็มีกาชาปองรถอะไรพวกนี้ก็เยอะ โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปขายกันดีกว่า ข้างนี้น่าจะเป็นพวกนี่ไง ไม้ เนื้อวัว แล้วก็พวกแร่นะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็น่าจะเป็นนี่ไง ผลไม้ เรามีทุเรียนอยู่สองอัน เราจะขายได้เท่าไหร่ อ่า ทุเรียน เดี๋ยวเราหาแป๊บหนึ่ง โอเค สองอันได้หกสิบบาท ก็ราคาอย่างละสามสิบแหละ ต่อไปก็ปลาหมึกนะฮะ ปลาหมึกเรามีเยอะ เยอะจำนวนหนึ่งก็ขายได้อยู่ โอเค สามร้อย ตอนนี้กลายเป็นขาย ขายไป สามร้อย แล้วก็ เอ่อ ใครที่สนใจนะครับ อยากให้ผมทำคลิป อ่า ฟาร์มรอบเมืองจะได้เงินเท่าไหร่ก็ ขอคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำให้นะฮะ อี พี หน้านะฮะ อี พี หน้าเราก็จะ มาทำคลิป อ่า เกี่ยวกับฟาร์มรอบเมืองได้เท่าไหร่ ส่วนใครที่ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า สอนการติดตั้งว่าติดตั้งยังไง ลงติดประเทศยังไง เดี๋ยวเราจะไปสอนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะสอนให้อีกทีหนึ่งก็ อี พี หน้า อี พี หน้า เดี๋ยวเราจะลงคลิปสอนให้นะฮะว่า ขั้นตอนการลงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นนะฮะ ก็ สามารถดูคลิปได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะสอนลงคลิป อ่า จี ที ให้ แล้วก็ กับสอนอีกวิธีหนึ่งคือเราไปดูใน Discord ได้ เดี๋ยวเรา เราดู Discord ได้นะครับ ใน Discord ก็จะมีนะฮะ มีบอก วิธีการลงนะฮะ ลงยังไง เดี๋ยวอันดับแรกเราจะฝากเงินกันก่อนว่าจะฝากยังไง อันนี้ คือไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า ฝาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ เอ่อ น่าจะลืมกด ข้างบนแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขออ่านให้เข้าใจก่อน ไม่ได้ก็แสดงว่าเดี๋ยวนะ มันจะมีระบบ บอกอยู่ว่า ฝากถอนยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ไงข้างบนข้างบนมันจะมีบอก อ่า นี่ไง ตรงนี้จะเป็นการถอนนะ อันแรกจะเป็นฝาก อันที่สองจะเป็นถอน และอันสุดท้ายจะเป็นโอน ฝากถอนโอน ตามนี้เลยนะ อันดับแรกเลยเราฝาก เราจะฝากจำนวนเงินก่อน อ่า เราลองใส่ไป สองพัน ก่อน โอเค แล้วกด confirm นะฮะ กดตกลงอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ทำการฝากเรียบร้อยนะฮะ ก็ ครับผม คลิปนี้นะฮะ ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบใจ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะฮะ ก็นะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็ฝากด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย